สวัสดีครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์หมอเซียวผมกับผมอีกคือเก่านะครับผมกับสองอีสานวิเคราะห์บอลนะครับคลิปนี้เราจะมาส่องเส้นทางของคู่ชิงที่ 3 กันเนาะครับผมก่อนที่จะไปฟังผมครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้นะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปจากช่องทางของเราครับผมและตอนนี้ครับผมทางช่องของเราครับมีกิจกรรมครับร่วมทายผลฟุตบอลโลกครับผมว่าทีมไหนจะได้แชมป์ฟุตบอลโลกไปครองในปีนี้นะครับผมร่วมสนุกกันในที่ไลน์แอดครับผม SAN ครับผม365เพียงแค่แอดไลน์ครับแล้วเขามาร่วมสนุกกันได้เลยครับผมชิงเงินรางวัลมากกว่า 10,000 บาทนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องคู่ชิงที่3เนี่ยครับผมฟุตบอลโลกปี 2022 นี่ครับแข่งกันในวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคมนะครับพี่น้องเตะในเวลา4 ทุ่มของเวลาบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง เป็นการพบกันระหว่างคู่ของโครเอเชียครับพบกับโมร็อกโกนะครับผมทั้ง2ทีมนี่ครับอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะครับผมอยู่เพียงแค่รอบ4ทีมสุดท้ายนะครับผมโดยโครเอเชียครับแพ้ให้กับอาร์เจนตินาครับ0-3นะครับพี่น้องส่วนทางของโมร็อกโกครับผมพี่น้องแพ้ให้กับฝรั่งเศสนะครับผม2-0นะครับผม เป็นการพบกันครับผม ถือว่าเป็นการรีแมตช์ครับเพราะว่า2ทีมเนี่ยครับผมอยู่สายเดียวกันมาก่อนนะครับพี่น้องในรอบแบ่งกลุ่มนะครับคือกลุ่ม F นะครับผมประกอบไปด้วยโมนาโกครับพี่น้องโครเอเชียเบลเยียมและก็แคนาดานะครับผม ทั้งโครเอเชียและกับโมนาโกนะครับมีความพยายามที่จะเอาชนะทีมระดับโลกอย่างอาร์เจนตินาและฝรั่งเศสครับพี่น้อง เพื่อเข้าไปถึงรอบชิงให้ได้ครับแต่สุดท้ายแล้วครับทุกอย่างกับพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่าเป็นก้าวที่ยังไกลเกินไปครับสำหรับโครเอเชียและโมร็อกโกพี่น้องทั้งสองทีมเนี่ยครับต่างมีจินตนาการที่สวยหรูนะครับผมว่าแต่กะไปบ่ถึงรอบชิงนะครับพี่น้องแต่ผลลัพธ์ออกมาแบบว่าบ่ได้เป็นตามที่เขาฝันไว้นะครับกะเป็นไปตามแบบว่า ศักยภาพของทีมนะครับผม สำหรับโมนาโกครับพี่น้องพวกเขาครับได้เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ครับเป็นทีมจากแอฟริกาครับทีมแรกที่เข้าไปถึงรอบ4ทีมสุดท้ายในรายการนี้เป็นความภาคภูมิใจครับของชาวอาหรับทั้งหลายนะครับผมแม้ว่าการแข่งขันครับเพื่อชิงที่3นี่สิยังไม่ได้เริ่มขึ้นนะพี่น้องแต่ทุกคนในทีมชาติโมนาโกครับรู้ดีครับว่าพวกเขากลับไปที่ประเทศนี้หลังฟุตบอลโลกจบลงแล้วครับพวกเขาสิกลับไปแบบวีรบุรุษแน่นอนนะครับผมที่สร้างชื่อเสียงกับประเทศ แต่เพียงแค่บ่ได้แค่ความเคารพได้ครับพวกเขายังได้รับการแบบว่า เป็นทีมที่อยู่ในใจของชนชาติแอฟริกากับอาหรับไปอีกโดนเลยแหละครับในฐานะ มามืดนอกสายตาอีหลีครับผม ส่วนโครเอเชียและโมนาโกนะครับผมจะเผชิญหน้ากันที่กาตาร์นี่เป็นครั้งที่2ครับหลังจากที่เสมอกันมา 0-0 ในรอบแบ่งกลุ่มนะพี่น้องเอามาเบิ่งทางของโครเอเชียนะครับพี่น้องเจ้าของตำแหน่งรองแชมป์เมื่อปี 2018 นะครับผมโดยแชมป์ในตอนนั้นครับก็คือฝรั่งเศสนะครับผม โอกาสที่ทีมจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับเป็น2ครั้งติดต่อกันนี่ถือว่ายากเติบนะพี่น้อง เพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มครับผมชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับผมคือการชนะแคนาดาครับ2-1นะพี่น้องส่วนอีก2เกมครับในรอบแบ่งกลุ่มนี่เป็นเสมอนะครับผมเสมอโมนาโกครับผม 0-0 ครับแล้วก็เสมอเบลเยียมไป2-2ครับผมเฮ็ดให้โครเอเชียมีอยู่5คะแนนนะครับพี่น้องก็เลยหลุดเข้ามาในรอบแบ่งกลุ่มไหนนะครับผม ในรอบ16ทีมครับพี่น้อง ทางของโครเอเชียครับกะชนะทางของจุดโทษทางของญี่ปุ่นไป1-3นะครับพี่น้องเสมอกันในเกมมา1-1นะครับผม และในรอบ8ทีมสุดท้ายครับผมต้องมาเจอทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ครับอย่างบราซิลครับถือว่าเป็นงานที่แบบว่าสุดยากสุดหินอีหลีครับผมในเกมนะครับผมเสมอกัน1-1ครับในช่วงทดเวลาพิเศษนะครับผมแล้วเป็นฝ่ายทางของโครเอเชียครับที่ยิงจุดโทษได้คมกว่านะครับพี่น้องเอาชนะไปได้4-2นะครับผม ทั้งหมดต้องมาล่อเบิงครับว่าระหว่างโครเอเชียกับโมร็อกโกนะครับว่าไผจะคว้าที่3ไปครองในครั้งนี้นะครับพี่น้องว่าไผจะสร้างประวัติศาสตร์นะครับผมว่าโมร็อกโกครับจะทำให้ทางของชาติอาหรับหรือแอฟริกานี่ มีขวัญและกำลังใจเพื่อทีมชาติต่อไปได้บ่นะครับผม และพี่ๆน้องๆนะครับคิดว่าไผจะคว้าที่3ไปครองครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมและมีอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องทางช่องของเฮาครับมีกิจกรรมนะครับผมร่วมทายผลฟุตบอลโลกนะครับผมว่าทีมใดจะได้แชมป์ในปีนี้นะครับผมร่วมสนุกกันในที่ไลน์แอดนะครับผม SA ครับผม365เพียงแค่แอดไลน์ครับแล้วเขามาร่วมสนุกกันได้เลยครับผมชิงเงินรางวัลมากกว่า 10,000 บาทนะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ผมเลยนะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปจากช่องทางของเฮาครับผมและเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมให้กับทีมงานไทยบ้านแบบเฮานะครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องผมขอขอบคุณสวัสดีครับ